ใครเนี่ยใครเนี่ยลูกใครเนี่ยอยู่นั่งอยู่ในกระมังเนี่ย หมากระมังสวยๆไหนดูสิ หืม หมากระมัง น่ารักมากเลยอันนี้ปุยฝ้ายเหรอ อันนี้ชาโค ชาโค ปุยฝ้ายชาโค ไหนดูสิตัวนี้ตัวนี้สิ ตัวนี้น่ารักมากๆเลย ไหน อ๋อกินข้าวแล้วเนี่ย กินข้าวแล้วน่ารักจริงๆเลย ปุยฝ้ายอ่านี่ตัวนี้ชาโค ปุยฝ้าย น้องขาว หายไปไหนอีกตัวนึง หายไปไหนอีกตัวนึง หายไปไหนดูสิดูสิดูสิ อยู่ตรงนี้แหละอยู่ตรงนี้แหละคนน่ารัก คนน่ารักลูกใครวะ ลูกใครวะอยู่ตรงนี้มาดูสิอันไหน ไหนมาดูสิมาดูมาดูก่อน อันนี้เน่เน่อ่ะดูตัวนี้ก่อน อยู่นั่งนิ่งๆหมากระมังนั่งนิ่งๆอ่ะนั่งนิ่งๆหน่อยนั่งนิ่งๆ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 อย่าซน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  อย่าซนอย่าซนนะ มาดูตัวนี้สิอะไรละอะไรละเด้อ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  นี่ไหน ปุยฝ้าย น้องขาว ชาโค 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 แล้วตัวนี้กาแฟ ใช่กาแฟไหม หมากะละมังน่ารักน่ารักอยู่ตรงนี้ก่อนนะ อยู่ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวตกลงมา เดี๋ยวตกลงมาหมากะละมัง อ่ะลองดูสิอ่ะ ยังไม่ไปยังไม่ไป นี่ ไหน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  ปุยฝ้าย ปุยฝ้ายร้านนี้อะไร หืม ชาโคเหรอชาโคไหนชื่อชาโค ชาโคแล้วกะละมัง ชาโคแล้วกาแฟ ไหนกาแฟลองมาดูสิ อ่ะ ไหนดูซิดูซิดูซิเราไม่ยุ่งละเราไม่ยุ่งละ อยากออก อยากลงเดี๋ยวตกเดี๋ยวตก ไหนไหนปุยฝ้ายมาดูหน้ากันก่อนสิ ปุยฝ้ายมอมมากเลยอะมอมจริงๆเลย กาแฟ กาแฟก็มอม กาแฟก็มอมนี่ปุยฝ้าย ปุยฝ้ายนะ หมากะละมังเนาะน้องหมากะละมัง น้องหมาในกะละมังอ่าดูซิดูซิเอายังไง จะเอายังไงกันจะลงเหรอ จะลงใช่ไหม จะลงหรือเปล่า มาสิ อึ๊บอ่ะ ไป เอาแล้ว เอาแล้วเหลือปุยฝ้ายตัวเดียว ปุยฝ้ายอยู่ตรงนี้แหละอะนิ่งๆเลย นิ่งๆเลยปุยฝ้ายนิ่งๆเลยนะ ไหนดูสิดูสิดูสิอะไรล่ะปุยฝ้ายนิ่งๆอ่ะนิ่งๆเลยปุยฝ้ายไหนดูสิ ปุยฝ้ายมาดูสิ หน้าตาก็มอมแทะไม่ได้อาบน้ำเลย ไม่ได้อาบน้ำเลยปุยฝ้ายเหลือตัวเดียว ปุยฝ้ายน่ารัก ใช่ไหมปุยฝ้ายน่ารักใช่ไหม ปุยฝ้ายน่ารักอ่ะนอนให้ดูหน่อยสิอ่ะนอนนอนนอนอ่ะนอนเค้งเค้งเค้งนอนให้ดูหน่อยสินอนนอนปั๊บนอนยังไง นอนแบบไหนนอนยังไง นอนยังไงอ่ะติ๊กติ๊กติ๊กนอนยังไง หมากะละมัง หมากะละมังปุยฝ้ายปุยฝ้ายทำตัวให้น่ารักหน่อยปั๊บปั๊บปั๊บ ดู ไหน ไหนมาดู หันหน้ามางี้หันหน้ามาก่อนโอ้โห โอ้โหใครน่ะ หล่อมากเลยเนี่ยหล่อมากเลยนะอ่ะตัวปู้เหรอเนี่ย ตัวปู้เหรอ ปุยฝ้ายหล่อมากปุยฝ้ายหล่อมากน่ารักน่ารัก หมากะละมัง หมาในกะละมังอันนั้นเนี่ยอันนั้นเนี่ยไม่ให้ไปอ่ะไม่ให้ไป ดูสิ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 เอาเอาเอาไปไหนเนี่ยเอาดูสิ อ้าว อยากลงนะ อยากลงใช่ไหม อยากลงใช่ไหมเบื่อแล้วใช่ไหมปุยฝ้าย หนูเบื่อแล้วใช่ไหม เบื่อกะละมังแล้วเหรออ้าว ถ้าเบื่อแล้วเดี๋ยวจะให้ลงแล้วอ่ะ เบื่อแล้วจะให้ลงแล้วปุยฝ้าย ลงยังไงลงก็ไม่เป็นเอาแล้วอ่ะเอาลงจะลงยังไงเนี่ย จะลงยังไงเนี่ยเอาเดี๋ยวตกตาย ตกตายตกตายปุยฝ้าย ดูสิเอาลงยังไงเอาลงได้ไหมเออโหเก่ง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  เก่งเก่งเนาะปุยฝ้ายเก่งปั๊บนี่เอา เอาเลยเอาเลยเดี๋ยวตกเดี๋ยวตก ดูหน้าตากันหน่อย ดูหน้าตาคนหล่อคนสวย ปุยฝ้ายคนสวยเนาะ